สวัสดีครับผมเจอกับท็อปแมวเบงแล้วนะครับ เป็นไงบ้างสบายดีไหม ขอโทษทีนะครับที่ไม่ได้อัปโหลดนาน มันยุ่งๆ แล้วก็ช่วงนี้มีโรคโควิดหาเหวอะไรไม่รู้เยอะแยะ ก็ขอให้ทุกคนอยู่บ้าน safe ๆนะครับผม Today วันนี้ today นะครับ นี่ไปไหนนี่กู คือวันนี้ผมไปซื้อรองเท้ามาจาก Stock X นะครับ โอ้ใช้เวลานานมาก ทุกครั้งมันใช้เวลาประมาณไม่เกินอาทิตย์นะ เขาจะเช็คของของแท้ของปลอมแล้วส่งมาบ้านเราใช้ประมาณอาทิตย์นึงอะแต่อันนี้มันเป็นโรคโควิดไง ทุกอย่างมันก็ช้าไปหมด ใช้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ อันนี้ผมก็จะมาเปิดให้ดูนะครับว่า ซื้อรองเท้ามาจาก Stock X มันแถมอะไรหรือมันมีอะไรมาบ้าง 2020 นะครับ ผมเคยทำวิดีโอนี้อยู่ ผมเคยไม่ใช่ ผมเคยทำวิดีโอคล้ายๆแบบนี้อยู่ ผมเคยซื้อรองเท้ามาจาก Stock X นะครับ Yeezy Blue Tin ปะวะ ใช่ 2017 มั้ง ผมเคยทำวิดีโออยู่ แต่อันนี้ผมลองมาแกะกล่องเปิดกล่อง unbox นะครับผมว่า 2020 เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็เหมือนที่ผมเคยพูดครับ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าซื้อจาก Stock X นะครับ ต้องแบบรองเท้าที่หายากจริงๆอะถึงจะซื้อ เพราะว่ามันแพง มันรวมมันแพง ค่าภาษีอีก คือมันแพงอะเอาง่ายๆคือมันแพง แต่มันของแท้ไหมของแท้ ของแท้แน่นอนครับ Stock X ของแท้แน่นอน เพราะว่าเขาจะเช็คก่อนนะครับผม ผมไม่เคยแกะนะ ไม่แกะกันดีกว่าว่ามันจะมีอะไรบ้าง ผมคิดว่าน่าจะเหมือนเดิมมั้ง แต่ผมไม่แน่ใจว่ะไปนะครับ อันนี้ผมมันเป็น Air Max Air Max ของผู้หญิงอะอันนี้ผมซื้อให้แฟนผม ผมซื้อให้แฟนผมก็ มาดูกันดีกว่าว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับผมแกะมาอยู่ในนอกกล่องนะครับ อันดับแรก คือมันเป็นอะไรเพื่อนเห็นป่ะ คือมันเป็นสต็อก ชื่อ Stock X ชื่อราคา ไม่ใช่ชื่อราคา เออ ชื่อรองเท้าตรงนี้ แล้วก็ราคาของรองเท้า แล้วก็ค่าภาษี ค่าส่ง ค่านู่นค่าเนี่ย ทั้งหมดก็ประมาณเพื่อนเห็นปะ300 200ปะวะ209 บาท เพราะว่าอันนี้มันเป็น209 บาท มันเป็นของเงินอเมริกานะครับ เป็นเงินของอเมริกาแต่เงินของออสเตรเลียก็ประมาณ320ประมาณนี้ครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็อันนี้ก็เป็น receipt นะครับ เก็บไว้นะครับ ถ้าใครซื้อรองเท้ามาจาก Stock X เก็บไว้ เวลาเราขายเนี่ย เราก็ไปให้เขาดูด้วยว่านี่ของแท้นะครับ ผมซื้อมาจาก Stock X ของแท้นะ โอเค เอาวางก่อน มันกลับหัวให้ผมมาประเด็นอะแล้วก็ไม่สำคัญ มีโฟมนะครับ กันกระแทก เพื่อจะไม่ให้ของแม่กล่องมันเสียหาย ถ้ากล่องมันเสียหายเวลาเราไปขายเนี่ยรักเขาแบบจะอะไรวะ กันราคา กันแบบวะ ผมลืมว่าภาษาไทย กดราคา กดราคาเราได้ กล่องมันเสียหายรวนถูกได้ไหมประมาณเนี้ย กล่องก็สำคัญนะครับ เปิดมาชวบได้ sticky มา Sticky tape มา ไม่ sticky tape สติ๊กเกอร์ผมได้สติ๊กเกอร์มา แต่ รองเท้าก็นี่ครับไซส์ของผู้หญิงของ เห็นปะ เนี่ย โอ้โหแดดเลยแดดมันเป็นของผู้หญิงนะครับสีชมพู แล้วก็มี tag นี่ด้วย tag ว่าอันนี้เป็นของแท้นะของจริงนะ แค่นั้นแหละแต่ผมงงว่ะทำไมมันให้กูมาแค่นี้ มันให้ผมมาแค่นี้เองเพื่อนกล่องไอ้กระดาษห่อก็ไม่มี เดี๋ยวแป๊บนึงนะที่ผมเอามาที่ผมเอาอันเก่ามาให้ดูตอนผมซื้อ 2017 นะมันแถมอะไรผมมาบ้างเดี๋ยวผมไปหาก่อนผมแม่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ นี่นะครับเพื่อนๆของ Stock X ไม่ใช่ของ Yeezy Blue Tin ที่ผมซื้อมา 2017 มาเปรียบเทียบกันนะครับ มาว่า ตอนผมซื้อตอนนั้นมันมีกระดาษอันนี้ นี่ ก็มีเหมือนกันเพื่อนเห็นปะ เนี่ยกระดาษเหมือนกัน เหมือนกับอันนี้เลย เนี่ยเหมือนกันเด๊ะแต่มันนี่เป็นอันนี้แต่อันนี้มันเป็นอันนี้นะครับกระดาษก็คล้ายๆกัน มัน นี่ ในของ Yeezy มันมีนี่ครับมันมี อันนี้ นี่เพื่อนเห็นปะ เนี่ยมันบอกว่ามันมีลายเซ็นบอกว่าอันนี้เป็นของแท้นะแต่ผมงงๆว่าทำไมอันนี้มันไม่มี อีหยังวะ แล้วก็มีอันนี้เหมือนกัน นี่แท็กเพื่อนเห็นปะนี่มีแท็กเหมือนกัน แต่อันนี้มันแถมของเช็ดรองเท้าไหมผมเนี่ยแดดเข้ามองไม่เห็นนะเนี่ย มีเหมือนกัน นี่นะครับทำไมมันผมก็งงทำไมมันไม่เหมือนกันทำไมอันนี้ รองเท้าของ Air Max อันนี้มีแค่สติกเกอร์กับ receipt บอกว่าสลิปสลิป receipt ใช่สลิปแค่นั้นเองแต่ผมก็งงว่า แต่ช่างมันเถอะ ขอรองเท้าของแท้กันก็นี่ครับก็ผมไม่มีอะไรละแค่นี้ผมแค่มาทำคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆดูว่า Unbox Stock X จาก 2017 กับ 2020 อะมัน ไม่เหมือนกันไง แต่อันนี้มันไม่ได้มีลายเซ็นของเขาเฉยๆนะว่า ลายเซ็นว่าอันนี้เป็นของแท้ลายเซ็นว่าอันนี้เป็นของแท้นะมันไม่มีอ่ะผมก็งง นะครับผมก็ วันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับก็ เดี๋ยววิดีโอหน้าผมก็จะทำ Yeezy ที่ผมได้มาใหม่มาเปรียบเทียบกันว่ามันต่างกันไงอ่ะสีดำอ่ะ ผมจำชื่อมันไม่ได้ว่ะผมเพิ่งซื้อล่าสุดไปเองผมจะไปเปลี่ยนกับ Static Black นะครับผมมาเปลี่ยนกันว่ามันดำมันแตกกันยังไงก็ขอกดติดตามนะครับก็อย่างก็ขอบคุณ100 subscribe นะครับ100คนโอ้โหแบบเป็นอะไรที่ภูมิใจมากอะ100อะ แบบ แต่ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามผมมาแต่ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรอะ คือรองเท้าช่วงนี้ผมนกชิบหายเลยแม่ง นกอะช่วงนี้เป็นหาเหวอะไรไม่รู้นกตลอดเลยช่วงเนี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรผมก็ลองเรื่อยๆอะผมมีอะไรผมก็มาแนะนำให้เพื่อนๆดูว่ามันทำอย่างนี้นะจับฉลากอย่างเงี้ยถึงจะได้ 100% นะครับผมก็ ผมไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย